สบายดี สบายดี สวัสดี PFC เบิดทุกคนเด้อ สบายดีกันยามสวยทุกคน ตอนนี้น้องลี่ถ่ายคลิปอยู่หลังบ้านเนาะ เรื่องราวของคลิปนี้ FC ได้ส่งมาให้น้องลี่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วทุกคน ซึ่งน้องลี่ก็อยากเอามาเฮ็ดให้เนาะ แต่ว่ายังบ่มีเวลา แล้วมื้อนี้ฮะน้องลี่ โอเค บังคับฝืนตัวเอง ถึงแม้สิแบบบ่สบายหน่อยนึง แต่น้องลี่ฝืนตัวเองเพื่ออยากเฮ็ดให้เนาะ ซึ่งมันเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เป็นเรื่องราวที่น้องลี่แบบเบิ่งตลอดทุกคน ณ ช่วงนี้เบิ่งตลอด แต่ว่าบ่ได้ค่อยเอามาเล่า บ่ค่อยได้เอามาเฮ็ดคลิปเลยเนาะ นั่นก็คือเรื่องราวที่น้องลี่เว้าถึงนั่นก็คือ 10 อันดับทุกคน 10 อันดับชุดประจำชาติยอดเยี่ยมที่ชื่นชอบมากที่สุดของ Miss Grand Thailand 2024 มีจังหวัดอีหยังแด่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกัน ก่อนที่สิไปเบิ่ง น้องลี่สิบอกทุกคนว่าน้องลี่หั้นน่ะเป็นคนที่บ่ค่อยได้เบิ่งอีหยังแบบนี้อยู่แล้วนะทุกคนเนาะ แต่ทุกคนเชื่อบ่ หลังจากที่ปีที่พี่อิงฟ้ามาประกวด อิงฟ้าวราหะหั้นนะทุกคน พี่อิงฟ้าปีนั้นแหละเฮ็ดให้น้องลี่เริ่มเบิ่ง Miss Grand Thailand มาเลยทุกคน และนอกจาก Miss Grand Thailand น้องลี่ก็เบิ่ง Miss Universe เนาะ และคนที่เฮ็ดให้น้องลี่ฮู้จัก Miss Universe หั้นก็จะเป็นพี่แอนโทเนียทุกคน บอกเลยว่าน้องลี่หั้นมักแฮงทุกคน มักพี่แอนโทเนียนะเนาะ มักที่แบบเพิ่นแบบงามอะนะทุกคน งาม น่าดึงดูดแบบสุดๆ เลย แล้วทุกคนเชื่อบ่ ตอนที่อันพี่แอนโทเนีย วินาทีที่เพิ่นจับมือกับอีกประเทศหนึ่ง น้องลี่จื่อบ่ได้แล้ว ผู้ที่ได้มงไปหั้นนะ ป๊าด ลุ้นแท้ลุ้นว่าทุกคน ตอนนั้นน้องลี่ว่าสิเฮ็ดคลิปแล้ว แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะ โอ้ ลุ้นแท้ลุ้นว่าตอนนั้นนะทุกคนเลย แล้วน้องลี่เองก็มักขนาดเลย มักพี่แอนโทเนียหั้นนะเนาะ มักแบบมักแฮงๆ เลยนะทุกคน บ่ฮู้ว่าสิเทียบกับผู้ใด แต่ว่าน้องลี่ฮู้ว่าน้องลี่มักแฮง ยิ่งเพิ่นใส่ชุดแบบชุดประจำชาตินะทุกคน ที่แบบเป็นชุดที่แบบเพิ่นเอิ้นว่าชุดของย่าโมอะทุกคนเนาะ อันนั้นน่ะน้องลี่แบบมักแฮง มักแบบคือถืกมนต์สะกดจั่งใดบ่ฮู้ละทุกคนเนาะ โอเค อันนั้นโจะไว้เท่านั้นก่อนทุกคน มื้อนี้เฮามาเบิ่งมิสแกรนด์เนาะ ชุดประจำชาติของมิสแกรนด์ ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปนี้กันทุกคน ส่วนคลิปต้นฉบับน้องลี่สิปักไว้ให้ในใต้คอมเมนต์เด้อเนาะ ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายๆ เด้อ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
หรืองานประเพณีต่างๆ ซึ่งจะจัดให้มีการกวนขนมที่ชื่อว่า กวนข้าวทิพย์ โดยใช้ข้าวมากวนกับน้ำตาล และให้หญิงสาวบริสุทธิ์เป็นคนกวน ข้าวทิพย์คือแป้งข้าวเหนียว กะทิ น้ำตาล มากวนให้เข้ากัน เรียกว่ากาละแม
โอ้
ที่อยากจะผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดนครพนม
นครพนม
เวทีมิสแกรนด์ที่เป็นมหาอำนาจความงาม
นครพนมทุกคน
และยกให้เป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่ว่าแอ่ง โอลี่ ออกแบบโดยธเนศ พรงาม
อันนี้คืออีหยังทุกคน
สุโขทัยจุดกำเนิดประเพณีลอยกระทงอัตลักษณ์สุดตระการ
อันดับ 9 สุโขทัย โอ้ลอยกระทง
เกิดจำรัสอนงนาถเรวดีนพมาศได้ทรงนำดอกไม้มาซ้อนสีสลับลวดลาย
เนาะสุโขทัย
พร้อมนำผลพฤกษา พระกาชาดมาแกะสลักเป็นมยุระ ขนานกวิหกหงส์ให้จับจิก เกสรบุพชาติตามกลีบ
อืม
ดอกกระมุด เกิดเป็นกระทงทรงกระมุดอันงดงาม ตำนานหญิงงามแห่งเมืองสุโขทัย ท้าวศรีจุฬาลักษณ์ หญิงที่งามที่สุดในค่ำคืนวันเพ็ญเดือน 12 ออกแบบโดย อาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์
ท้ายคลิปน้องลี่สิบอกว่ามักของจังหวัดใดที่สุด
มิสแกรนด์4ชุด Special Industrial Truck
โอ้มิสแกรนด์สระบุร
สระบุรีเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ภาคอุตสาหกรรม
ี
รถบรรทุกจึงเปรียบเสมือนฟันเฟืองสำคัญ ในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจ และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างมหาศาล ที่ตั้งของสระบุรีมีความได้เปรียบในด้านการขนส่ง มีเส้นทางการคมนาคมที่สะดวกสบาย รถบรรทุกจึงเป็นปัจจัยสำคัญในด้านอุตสาหกรรมต่างๆ จนได้ขนานนามว่า สระบุรีเมืองสิบล้อ
โอ้
ออกแบบและจัดทำโดยคนสร้างศิลป์บายอนุชาแพงมา ห้องเสื้อบ้านสายทอง บาย
โอ
พงศกรสถิติรัตน์
้
การทอผ้ามัดหมี่ที่ยาวนานมากว่า 200 ปี
อันดับที่ 7 ขอนแก่น
จนได้รับการประกาศให้เป็นเมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่ อีกทั้งยังมีการจัดเทศกาลไหมนานาชาติ เป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้แก่จังหวัดขอนแก่น ขณะเดียวกัน ชาวบ้านผู้สร้างสรรค์ผลงานผ้าทอมือ มีการพัฒนาต่อยอดลวดลายผ้าประจำจังหวัด พร้อมกับจัดประกวดตั้งชื่อลวดลายว่า ลายแคนแก่นคูน
โอ
ผู้ออกแบ้บโดยคุณชินวัฒน์ชัยกระเชียง ตัดเย็บโดยโอลี่ดีไซน์ สงกรานต์พระประแดง
อันดับที่ 6 สมุทรปราการ
เป็นการอนุรักษ์การละเล่นพื้นบ้านของไทย
โอ้
จึงถ่ายทอดประเพณีสงกรานต์ผ่านการละเล่นขี่ม้าส่งเมือง ที่คนยุคเก่าได้ถ่ายทอดกันมา จึงเป็นเสมือนซอฟต์พาวเวอร์ที่จะผลักดันให้เทศกาลสงกรานต์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลก และมวลมนุษยชาติสืบต่อไป ออกแบบโดยอาร์ต อัครรัตน์ เนรมิตศิลป์ จังหวัดนครนายก มีพระราหู
นครนายก
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ พระราหูกับพระจันทร์มีเรื่องโกรธเคืองกัน เมื่อครั้งเทวดากวนน้ำอมฤต พระราหูได้ปลอมตัวเป็นเทวดา และได้เล็ดลอดเข้าไปดื่มน้ำอมฤต พระนารายณ์จึงกริ้วเอาจักรขว้าง ถูกราหูขาดสองท่อนแต่ก็ไม่ตาย ตั้งแต่นั้นมา พระราหูคอยจับพระจันทร์กิน หรืออมไว้เพื่อเป็นการแก้แค้น จึงเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า
โอ้
ออกแบบโดย นายอับดุลเลาะห์ สอนบุญคง ตัดเย็บโดยห้องเสื้อพลางกุล มัสยาฟอสซิล ภูน้ำจั้น
มิสแกรนด์กาฬสินธุ์
วนอุทยานภูน้ำจั้น ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อ 150 ล้านปีก่อน เป็นบึงขนาดใหญ่ มีปลาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แต่กลับเกิดความแห้งแล้งขึ้น จนมีการค้นพบฟอสซิลปลาโบราณกว่า 100 ซาก และถือว่าเป็นการค้นพบฟอสซิลปลาโบราณครั้งแรกในประเทศไทยอีกด้วย โดยปลาที่พบเป็นปลาเลปิโตเทสิ ที่ปัจจุบันได้สูญพันธุ์ไปแล้ว ตัวชุดใช้สีผ้าเมทัลลิกคริสตัลประดับเพชร เพิ่มความระยิบระยับของเกล็ดแก้วครีบปลา เพิ่มลูกเล่นความเป็นไทยให้ล้ำสมัย เสริมด้วยฝูงปลาแหวกว่าย ออกแบบโดย นายสถาพร เฉียบแหลม ตัดเย็บโดย สตาร์บาร์บูติค ราชบุรี
กรุงเทพมหานคร อันดับ 3
กรุงเทพมหานคร ชุดศรีสุพรรณหงส์ แรงบันดาลใจจากเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ จากเรือรบสู่เรือในพระราชพิธีกระบวนพยุหยาตราทางชลมารค มีความงดงามตระการตา ลอยเคลื่อนอย่างช้าๆ ท่ามกลางแม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพมหานคร เสียงขับลำนำกาบเห่เรือ สนอก้องกังวานทั่วคุ้ม สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยหลังศิลป์เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์หลินลาดเลื่อน เตือนตาชม เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ยังได้รับการยกย่องให้เป็นเรือมรดกโลกจากองค์กร World Ship Trust แสดงถึงฝีมือของช่างไทยได้อย่างภาคภูมิ ออกแบบและจัดทำโดย คนสร้างศิลป์ บายอนุชาแพงมา ห้องเสื้อ บ้านทรายทอง บายพงศกรสถิตยารักษ์
อันดับสอง
มิสแกรนด์ศรีสะเกษชุด
ศรีสะเกษ
ปริญญาลูกชาวนา ศรีสะเกษและหลายพื้นที่บนพื้นแผ่นดินไทย ล้วนแต่เป็นพื้นที่ทำเกษตรกรรม อาชีพที่ส่งลูกเรียนจบระดับอุดมศึกษาในสถาบันต่างๆ ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของพ่อแม่ ปริญญาจะใช้เป็นใบเบิกทางในการประกอบอาชีพที่มั่นคง เพื่อชื่นชมความสำเร็จของบัณฑิต ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของบัณฑิตทุกคน จึงถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานในชุดปริญญาลูกชาวนา โดยแสดงชุดผ่านมิสแกรนด์ศรีสะเกษ 2024 ออกแบบโดยห้องเสื้อเดียวออแกไนซ์อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยคุณสำริด
โอ
ตัน
้ ตัวนี้ขนลุกเลยทุกคน ขนหนาวลุกเลยตัวนี้น่ะ
สร้างขึ้นเมื่อ 2477 จากวีรกรรมเมื่อปีพุทธศักราช
อันดับหนึ่ง
2369
ย่าโมทุกคน
เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ยกทัพเข้ายึดเมืองโคราช คุณหญิงโมได้รวบรวมชาวบ้านเข้าสู้รบ และต่อต้านกองทัพเจ้าอนุวงศ์ไม่ให้ยกมาตีกรุงเทพได้ จึงได้มีการสถาปนาคุณหญิงโมขึ้นเป็นท้าวสุรนารี วีรสตรีไทย ถือเป็นอนุสาวรีย์ที่ยกย่องความดีของวีรสตรีสามัญชนคนแรกของประเทศ ออกแบบโดยนายจักรินทร์พิมพลา ตัดเย็บโดยทัชใจ
โอ้ เป็นจังใดกันแด่ PFC หลังจากที่ได้เบิ่ง10ชุดประจำชาติของแต่ละจังหวัดนี้มานะทุกคนเนาะ มีจังหวัดใดแด่ที่ PFC ที่แบบเห็นแล้วแบบ ติดหูติดตาบ่ลืมหั้นนะทุกคน บางชุดประจำชาติที่แบบเบิ่งๆมาหั้นมันกะงามเด้ทุกคน บ่ปฏิเสธว่าบ่งาม งามเบิดทุกคน เพียงแต่ว่ามันสิมีชุดของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งที่แบบโดดเด่นตระการตา เฮ็ดให้เฮาจื่อนะทุกคน 10 ชุดที่ผ่านมานี้ อันชุดที่น้องลี่แบบเห็นละบ่ลืม เห็นละขนลุกเลยหั้นสิมีอยู่สองชุดทุกคน เท่าที่แบบคลิปอยู่ในคลิปนี้ได้เนาะ ตัวอื่นบ่นับได้ทุกคนเนาะ เท่าที่เห็นมาอยู่ใน 10 ชุดเมื่อกี้นี้ทุกคน ชุดแรกที่แบบ เอาเป็นว่าเท่ากันนะทุกคน สองชุดนี้นะ ให้แบบคะแนนเท่ากันเลย แบบความโดดเด่น ความที่แบบเห็นละจื่อ เห็นละอันนั้นเลย หั้นจะแม่น หนึ่ง หั้นจะแม่นย่าโมทุกคน ย่าโมเท่านั้นที่แบบเห็นละจื่อ เห็นละบ่ลืม เห็นละแบบดูขลังเนาะ ต่อมาจะเป็น น้องลี่บ่จื่อว่าของจังหวัดใด แต่ว่าอันตัวที่ควายหั้นนะทุกคน ตัวควายหั้นนะที่แบบส่งลูกเรียนย้อนอาชีพนี้หั้นนะ อันนั้นก็คือแบบ โอ้ เป็นชุดประจำชาติแรก ชุดประจำชาติเดียวที่น้องลี่เห็นแล้วขนลุกแท้ขนลุกว่าทุกคน สุดยอดไปเลย สุดยอดไอเดีย สุดยอดแบบ สุดยอดความคิด สุดยอดการออกแบบเลยทุกคน ต้องยกโป้ให้เลยเนาะ บัดนี้สิมาฟังความคิดเห็นของคนไทยกันทุกคน เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสิรู้สึกจั่งใดเนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า คุณย่าโม ขนลุกน้ำตาจะไหล ว่าซั่นทุกคน คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ย่าโม ย่าโมโคราชที่สุดของที่สุด ว่าซั่นทุกคน คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า เราดูขนลุกเลย เหมือนย่าโมเดินออกมาจริง ตบมือรัวๆ มงต้องลงมิสแกรนด์โคราชทุกคน คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า โคราชเด้อ ขนลุก คุณย่าโมเหมือนมากจริงๆ ชอบตอนแกว่งดาบ ว่าซั่นทุกคน โอ้ คอมเมนต์อยู่ในนี้นะทุกคน เกือบทุกคอมเมนต์บอกว่าชอบย่าโมเบิด ว่าซั่นทุกคน มีความคิดสร้างสรรค์ดีมากๆ แม่นสุดๆเลยเนาะ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า ชอบย่าโม เป็นการประกาศเกียรติประวัติให้คนรุ่นหลังได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ทำได้ดีและสร้างสรรค์มาก สมศักดิ์ศรีย่าโม ชนะเลิศ ทั้งๆที่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเยอะ แค่ชุดไทย พวงมาลัย และมีดดาบเท่านั้น โอ้ อ่านละขนลุกเลยทุกคน คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า ย่าโมเหมือนมาก ขนลุกเลย ลองศรีสะเกษ ว่าซั่นทุกคน คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า ย่าโมเล่นเอาน้ำตาซึม โอ้ ทุกคน ทุกคน เป็นหยังคือแบบหลายๆ คนบอกว่าเห็นชุดย่าโมแล้วน้ำตาซึมเนาะ โคราชนัมเบอร์วัน ว่าซั่นทุกคน โคราชเราสุดๆ มิสแกรนด์สระบุรี น้ำตาไหลเลย ปริญญาลูกชาวนา นี่ บ่แม่นแต่น้องลี่ บ่แม่นแต่น้องลี่ที่คิดแบบนี้ทุกคน ใบปริญญาลูกชาวนา เพราะว่าพ่อแม่น้องลี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเฮ็ดนาขายข้าวให้ลูกได้ไปเฮียนทุกคน แม่น้องปาน แม่น้องบอล พ่อแมนยูซี้นะ แม่นพ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดนาขายข้าวขายงัว ให้ลูกได้ไปเฮียนได้แท้ใดทุกคน แต่ตกมารุ่นแม่น้องวันใหม่ อ้ายของน้องลี่ที่ไปเฮียนอยู่จีนหั้น แล้วแม่นบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะ เอื้อยหั้นแม่นไปอยู่นำพ่อแมนยู พ่อแมนยูส่งเฮียน อ้ายก็คือกัน อ้ายหั้นแม่นพ่อแม่ขายนาให้ไปเฮียน สำหรับน้องลี่เองเลือกที่สิบ่เฮียนเนาะ เพราะว่าแบบบ่อยากให้พ่อแม่ทุกข์เพื่อน้องลี่ แล้วก็บ่อยากให้ขายอิหยังให้น้องลี่นะทุกคนเนาะ ขอเฮ็ดเอง ถ้าหากอนาคตเลือกที่สิเฮียนก็ขอส่งตัวเองเฮียนเอาเนาะ ประมาณนั้นละทุกคน คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ ถ้าพี่ FC มักชุดประจำชาติของจังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกกันได้ เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อ สบายดี สวัสดีเด้อ